สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนแก้ติดยืนยันเมลนะครับ ว่าแก้ยังไง สำหรับใครที่ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วขึ้นติดให้ยืนยันเมล หรือเข้าแอคแล้วเป็นเลยนะครับ วิธีแก้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราให้ต้องมากดตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มสีฟ้าข้างล่างตรงนี้นะครับ กดไปครับ ซึ่งในคอมกับมือถือไม่ต่างกันนะครับ กดได้ทำได้เหมือนกัน ซึ่งที่ผมทำบนคอมให้ดูเพราะว่ามันสะดวกกว่านะครับ กดไปครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับ กดไปเลยครับ กดไปรอบที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มากดข้างล่างนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ พอกดปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้สีฟ้านี่นะครับ ก็กดตรงสีฟ้าเนี่ยครับอีกรอบหนึ่ง อย่างเงี้ยครับทำสองรอบเลยนะครับ กดไปเลยสองรอบให้มันกลับมาหน้าต่างอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้น เราก็เข้าเมลครับ นี่นะครับเป็นแอคที่ทุกคนซื้อแล้วจะได้อย่างนี้นะทุกคนนะครับ อยู่บรรทัดล่างสุดนะครับ ดูรหัสยืนยันเมลนะครับ เนี่ยนะครับข้างล่างสุดเนี่ยนะครับ หลังจากที่กดสองทีไปแล้วก็เข้าเมลไปดูครับ เข้าเมลมา เข้าเมลมาไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเมลมันจะใส่ให้เราเองอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องไปกดปุ่มพวกนี้นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งเลยครับ มีเข้ามาแล้ว เลื่อนลงครับ เลื่อนลงให้สุดครับ นี่ครับ พวกกล่องข้อความเมลมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราจะกดดูยังไง กดดูอันแรกนี่ครับ อันบนสุดนะครับ คือรหัสล่าสุดที่ส่งมา ถ้าทำมือถือ ก็เราก็นิ้วเนี่ยครับจิ้มไปตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าทำตรงมือถือนะครับ จิ้มไปปุ๊บ ตรงตัวหนังสือมันก็จะเปิดเข้าไปดูข้างในครับ มันก็จะเปิดเข้าไปดูข้างใน รหัสยืนยันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกล้องไม่โฟกัส มันจะอยู่ตรงข้างหลังคำว่า X เนี่ยครับ ไอตัวเลขหกตัวเนี่ยครับก๊อปเลยครับ ก๊อปไปครับ ตรงหกตัวเนี่ยครับ คัดลอกครับ แล้วกลับมาทวิตครับ ก็มาวางตรงนี้เลยครับ แล้วก็กดปุ่มสีฟ้าครับ แค่นี้ครับ ก็จะเข้าแอคได้ปลดล็อกได้ปกตินะครับ ไม่มีอะไรครับใช้แอคได้ปกติ